อ่ะโอเคครับตอนนี้ ลองอีกทีก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไฟ ดี ซี ที่เป็นบอร์ดคอยล์ร้อนนะครับที่เป็น ฝั่งไฟบวกนะครับอยู่นี่นะครับ ห้าสิบห้าโวลต์นะจุดนี้ ใกล้ๆติดกับ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ โอเคซึ่งมันจะลอยขา ขาสามเอานะครับคำสั่ง Data เลยสิ อืม แล้วก็วัดไฟขาสามดูนะครับ ขาสามสองกับสามนะครับ สองเป็นลบได้ สามเป็นบวกนะครับ ห้าสิบสี่จุดเก้านะครับ ก็วัดขาสองกับ คอยเย็นนะครับ คอยเย็นก็ลบประมาณนี้ ลบ ลบร้อย ร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อขั้วให้ถูกนะ บวก สองเป็นบวก สีขาวเป็นลบ เป็น ดี ซี ร้อย ร้อยเลยเหรอ ร้อยสิบแปดโวลต์นะครับเท่าที่เห็น โอเค โอเคเดี๋ยวหาข้อมูลอีกทีกัน อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ลองเปิดแอร์ใหม่นะต่อจากนี้แล้วครับ แต่กระแสก็ยังเท่าเดิม โทรปรึกษาฝ่ายเทคนิคนะครับที่เขาแนะนำมานะครับให้ลอย ตัว อี วี valve นะครับออก เผื่อมันเป็นสนิมและรวนนะครับทำให้เครื่องไม่ทำงาน ดูว่าสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ก็ยังยังไม่ยังไม่ทำงานนะครับ พัน อ้าว มิเตอร์ลดอีก โอเค สองสามนะครับ ตั้ง ดี ซี ห้าสิบโวลต์ด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ สวิงประมาณนี้นะครับ สูงสุดที่ สามสิบ โอเค อันนี้ต้องดูที่บอร์ดคอยล์เย็นอีกทีนะครับ ต่อไปก็รื้อดูบอร์ดคอยล์เย็นกันนะครับ ปิดเครื่องปิดเบรกเกอร์กันนะครับ แกะดูให้หมดนะครับ โอเคครับทีนี้ก็ ถอดเมนบอร์ดมาดูนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันต้องคำสั่ง on delay นะ จะดูตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เทอร์มิเตอร์ค่าเท่าไหร่ มอเตอร์ดูแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะ สายก็ใหม่นะครับ สาย รุ่นใหม่ ดูข้างนอก มอเตอร์ก็เป็นแบบอืม เออเป็น แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแม่เหล็กที่ติดอยู่กับ โพรงกระรอกนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ แล้วก็ ให้เช็คตัวจับรับอุณหภูมินะครับ มีฝุ่นจับเกาะอะไรไหมเขาบอก ถ้าฝุ่นเกาะหรือเป็นคราบสนิมก็จะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ช่างแมวดูดูด้วยมองด้วยสายตานะนะ มันเกลี้ยงเกลาเลยนะครับ มันแทบจะไม่มีฝุ่นเลยนะ พี่เขาเพิ่งล้างแอร์ไปเหมือนกันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่นี่นะครับ อาร์ ที เอช หนึ่ง นะครับอยู่นี่ ที่พี่เขาบอกว่าบางทีจะมีฝุ่นเกาะนะครับ หรือว่าเป็น เป็นสนิมนะครับ ก็จะทำให้ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วน่าน่าจะตัดไปเดี๋ยววัดดูค่ากันเท่าไหร่ กี่ เค นะเดี๋ยวดูก่อน โอเค อ่ะเราจะมาวัดดูนะครับ ตั้งโหมดเป็น K นะฮะ หรือ Digital Meter แล้วกัน จะวัดยากหน่อยนะครับ มัน ต้องนิ่งๆนะ ต้องกดๆนะ ปั๊บ นะไม่ตรงอีกแบบนะตรงนี้นะครับ สี่จุด เก้าแปด นะครับ ค่าเทอร์มิเตอร์ เซนเซอร์อุณหภูมิ เซนเซอร์น้ำแข็ง ไม่รู้ค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว วัดกันก่อนเสีย โอเควัดจุดนี้นะฮะเซนเซอร์น้ำแข็ง ก็ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับตีไว้ สิบสาม เค นะครับ ตัวนี้นะครับ แกะดูตรงบอร์ดบางทีมีมดมีอะไรเข้าบอร์ดด้วยนะครับ โอเคครับช่วยแกะดู ตัวเมนบอร์ดนี่นะครับบางที มีอะไรผิดปกติไหมนะครับอ่าเกลี้ยงเก่านะครับมดมดอะไรไม่มี สะอาดใหม่กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ อืม โอเค ไม่มีอะไรเลยดีหมดนะครับ ยกเว้นคำสั่ง on ไม่ได้ ถ้าพูดง่ายๆก็รีเลย์ ตัวนี้จะมีรีเลย์ on นะครับ แต่ไฟพันเมื่อกี้ก็น่าจะ on ได้นะครับแต่ว่าไม่สั่งงาน ตัว soft start ไม่ยอม on มา โอเคนี่ต้องเอาบอร์ดไปเช็คที่บริษัทดูนะครับ ให้เขาหาสาเหตุช่วยช่าง เพราะว่าวัดแล้วไฟตรงไหนก็ปกตินะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงาน